ค่ะวันนี้ช่องกันเนี่ยก้องเหมือนกันห้าจะมาทอดเฟรนช์ฟรายนะคะขั้นแรกก็ตั้งกระทะลงไป กระทะแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยน้ำมันลงไป น้องกันเขาจะเป็นคนทอดแต่คุณแม่เป็นคนเตรียมของให้
อืมไม่อะ
งัวนะคะพอพอใส่น้ำมันลงไปก็รอให้น้ำมันเดือด นะคะ เสร็จแล้ว น้ำมันมันน้อยเกินไปค่ะ คุณแม่ก็ใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ นิดหน่อย เนี่ยค่ะ เฟรนช์ฟรายยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ดูหน้าคุณแม่และเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะถ่ายหน้าคุณแม่และเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ โอเคค่ะ อ่าถุงหนึ่งจะทอดได้สามถึงสี่ครั้งนะคะ ถ้าทอดเยอะก็ทอดไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ทดลองเลยนะคะ โอ้โห เดือดแล้ว เฟรนช์ฟรายนี่เขาทอดเอาเขาเขานึ่งแล้วนะคะโอ้ยครั้งสุดท้ายเอง ทอดหมดไหมลูก
ไม่
ไม่ว่าท่านเอาเอาออกก่อน เยอะไป เดี๋ยวคราวหน้าจะไม่ได้กิน ไม่ได้กินโอ้เอาแค่นี้พอน้องกันบอก น้องกันเป็นคนอยากกินเฟรนช์ฟรายฝรั่งน้อย แล้วก็คนให้มันทั่วนะคะ ให้มันทั่วกับน้ำมัน
ไม่บอกให้กันอะไร
ฮะ
ไม่บอกให้กันอะไร
รออะไรคะ
ไหนบอกว่าให้กันทำอ่ะ
อ๋อนี่น้องกันเขาจะเป็นคนทำนะคะ เปลี่ยนเอาน้องกันไปแล้ว น้องกันทำแล้ว น้องกันกำลังคนและก็คนนะคะ คนเฟรนช์ฟรายโอ้ยเหลืองน่ากินค่ะ โอ้โหกำลังเหลืองนะคะ อือหือดูนะคะ ดูเชฟน้อยเราทำนะคะ เชฟน้อยหันหน้ามายิ้มใส่กล้องหน่อย โอ้โห ผัดอย่างเมามันนะคะ อืมอย่าเพิ่งคนมากค่ะสุดท้ายมันจะเข้าก่อนนะคะ ลูกขา เออ ให้มันแช่น้ำมันไว้ก่อน มันจะได้เหลือง น้องกันเขาอยากทำอืมแช่น้ำมันเอาน้ำมันใส่
เขากี้ก่อนตัวหน่อย
อ๋อ
โอ้ยเขาทายไล่เขาทายเขา ทอดอันนี้เอง
เขา เขาทำเฟรนช์ฟรายเองค่ะ
โอ้ โอ้เป็นไฟนึกว่ากินข้าวกี้
<laughs>
นึกว่าทอดข้าวกี้
อันนี้คือ
โอ้
อ๋อ
เอามาซ้อมไว้ซ้อมไว้เผื่อได้ไปแข่งขัน
เนี่ย
สองพันสองพัน
อ่ะ เออ
จักมือเท่าไหร่มาลูก
ทอดทอดไปนะคะ
สิบห้าเดือนสิบห้าเดือน
อย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนค่ะ แช่ไว้ก่อนลูกแช่ไว้ก่อนเอาเรา
เดือนละพันสอง
stop ไว้ก่อนกะมันสุกแล้วเราค่อยเอา เออ เอาล่ะทอดไปสักพักน้องกันก็เตรียมอุปกรณ์แล้ว
นา นาไปประกวดชนะได้ขวัญใจน่ะ
อุปกรณ์น้องกันก็มีอะไรเนี่ย อะไร
น้องกันก็ต้องไปประกวดเป็นไอ้
แบกอะไรเนี่ย
โอเค
<laughs> น้องกันแบก
มีนาไปประกวดควายงามอ่ะมีนาได้ขวัญใจชนะเลิศขวัญใจอย่างอ่ะเขาได้ถ้วยรางวัลมาหุ่นน่ะ
เออ โอ้โห ใครเหรอคะ อืมอ่ะ
เมื่อคืนเนี่ยเขาไปประกวดอ่ะ แล้วน้องกันก็ต้องไปประกวดเป็นเชฟไอ้ออกไอ้นั่นไงไอ้ซุปเปอร์ทู
อ๋อ อืมแล้วเชฟก็แย่ยิ้มแน่เชฟหน่อยเอ้ยโอ้โหเชฟตั้งโต๊ะตั้งใจ เชฟก็ยิ้มเลย อ่าอ่าอ่าใกล้ได้ยังคะคุณเชฟ
ได้ยัง
ได้หรือยังล่ะมันยังเหลืองพอไหมเนี่ย
เร็ว
โอ้ย
พอแล้ว
พอแล้วเหรอหนูเอาขึ้นได้ไหมล่ะลูกมันต้องดูดูในความ
พอยัง ได้ได้ได้
ดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะเพราะน้องกันก็ตัวเล็กคุณแม่ก็จะช่วย กลับให้น้องกันบอกว่าโอเคแล้วเดี๋ยวน้องกันคุณแม่ก็จะตักใส่
มันได้ยังอ่ะแม่
เอาน้องกันชิมก่อนเดี๋ยวน้องกันเขากลัวมันไม่ได้เอาชิมอันนึงค่ะชิมอันนึงเหมือนพี่ก้องไง
ไม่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  ไม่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 
เอาเชฟเชฟปล่อย
ไม่เอา
เอาเชฟเขาจะทำเอง
แม่ไปเอาจานด้วย
อ๋อค่ะเขาใช้เราไปเอาจานเราก็ต้องเดินไปหาจาน
เอาไม่ได้
เออถ้าน้ำมันรั่วเขาจะไม่รู้ว่า อ๋อ
เอาขึ้นเลยนะ
เอาขึ้นเลยค่ะระวังน้ำมันกระโดนกระเด็นใส่นะคะคุณลูก โอ้นี่ค่ะน้องกันก็กระตักขึ้น นี่โอ้น้องกันเขาทำเป็นนะเนี่ยอืม ค่อยๆทำลูกเดี๋ยวก็เก่งหัดทำ ผู้ปกครองก็ต้องดูด้วย ให้ช่วยไหม โอ้เขาไม่ให้ช่วยโอ้ เป็นไฟนี่ของน้องกันคนเดียว ดูหน้าคนทำอย่างขมักเขม้นเอาเงยหน้าหน่อยครับเงยหน้าหน่อย เออเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมบุหรี่ซองแล้วก็ สุราเล็ก อ่า เออ ได้ไหมลูกมาแม่ช่วยตากมันตากยากมัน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 น้ำมันจะโดนขามาแม่ช่วยตากมันจะหมดแล้วมามันตากยากลูก อืม โอเค เออก็จะทอดไข่ค่ะกำลังทอดเฟรนช์ฟรายให้คุณลูกอยู่
มันร้อยสามสิบห้าแม่นบ่
ค่ะร้อยสามสิบห้าค่ะ ซื้อจนจำราคาได้ลูก <laughs> โอเค เสร็จแล้ว อืมโอเคทำให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ โอ้ เขากำลังสลัดสลัดสะบัด เออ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 ถ้าสะบัดสะบัดสลัด <laughs> ดูหน้าสลัด แล้วทีนี้เขาก็จะทำไปอาการเอาเกลือมาโรยนะคะคุณแม่ถือให้ลูกเอาเกลือมาโรยเลย อืมสลัดสลัดสะบัดช่วยเขาก่อน อ่าต่อไปเขาจะโรยเกลือ อ่าโรยแล้วโอ้ไม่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 มีลีลาเหมือนพี่ก้องเหรอพี่ก้องลีลาเยอะนะโรยเกลือเนี่ย อืม พอหรือยังคะเชฟ โอ้เชฟ <laughs> พอหรือยังเชฟ โอ้มันมันจะใส่หมดเลยเหรอเชฟ โอ้มันมันอร่อยแล้วมั้งเชฟอ๋อเชฟก็อยากใส่ลีลาการใส่เกลือของเชฟกัน โอเคแล้วเนาะลูกเนาะ เออวันนี้เฟรนช์ฟรายเราก็เสร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เราก็จะจบคลิปทอดเฟรนช์ฟรายไว้แค่นี้น้องการสวัสดีครับก่อนครับ เอากดปิด